สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เพื่อนไม่ทิ้งกัน หนุ่มพาเพื่อนสติไม่ดีไปรักษาจนหาย กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok Golf The Band ได้โพสต์เรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่ง ที่ได้มีอาการผิดปกติทางประสาท ส่งผลให้สติไม่ดีไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซึ่งผู้ใช้ TikTok ดังกล่าวได้พยายามพาเพื่อนไปรักษา จนกระทั่งเพื่อนคนนี้หายเป็นปกติ โดยได้มีการเล่าว่าเพื่อนมีอาการทางสติทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ชายคนนี้จึงพยายามพาเพื่อนไปรักษา ทุกๆวันชายคนนี้จะนำข้าวและน้ำไปให้เพื่อนคนนี้กิน ได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่เพื่อพาตัวไปรักษา จนเพื่อนคนนี้เริ่มหายเป็นปกติ วันที่เพื่อนคนนี้ได้ออกจากโรงพยาบาล ได้เข้ามากอดเพื่อนของเขาที่ได้ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอด ในที่สุดเพื่อนคนนี้ก็ได้หายเป็นปกติ เพราะกำลังใจของเพื่อน เมื่อเรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ